การสร้างสรรค์ตนเองการสร้างบ้านเมืองก็ตามไม่ใช่ว่าสร้างในวันเดียวต้องใช้เวลาต้องใช้ความเพียรต้องใช้ความอดทนเสียสละแต่สำคัญที่สุดคือความอดทนคือไม่ยอ่อท้อไม่ยอ่อท้อในสิ่งที่ดีงามทั้งแรงงั้น มาพบสภาพกับเด็กที่ไม่ได้กินข้าวกลางวันนะแล้วก็มมนไม่มีที่เรียนตอนนั้นมาใกล้เที่ยงแล้วก็จกะหอข้าวมากินกันเด็กมันแอบ,บดูเราแล้วก็รู้สึกสะอึกเลยทําทำไมเรากินข้าวได้แล้วเด็กไม่ได้กินข้าวเราคิดถึงตอนที่เราเราเป็นเด็กแล้วเราหิวข้าวสั่นหมดเลยทั้งตัวเลยใจไม่ดี ก็คิดว่าเออฉันจะทําให้ให้เด็กพวกนี้ได้กินข้าวให้ได้เรียนอย่างมีความสุขจะพยายามทุกวิธีทางตั้งแต่ปลายปี2527เป็นต้นมาบางครั้งย่อท้อก็เหนื่อยก็กลับไปพักคิดว่าปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นมันก็คงไม่นานถ้าเราเพียรพยายามเราก็จะชนะมันอยู่ได้เราไม่ได้ทำงานเพื่อตนเองทำง,เรรทำงานเพื่อส่วนรวมทำงานเพื่อในหลวงของเรา สักวันงสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่เราเกรงกลัวหรือว่าเราประสบขคงพ่ายแพ้จากความดีของเราเอง